กี่ปีแล้วนะคะหก หกเต็ม น่าจะหกเต็มแล้วนะคะ ประมาณนั้น หกเดือนหน้า อ่ะใช่ค่ะ <laughs> ไลฟ์สดหรือย้อนหลังคะไลฟ์สดค่ะ มีคนเม้นบอกว่าภูมิใจมันไม่ใช่ความภูมิใจค่ะเรียกว่ามันคือความสุขถ้าคุณไม่เคยมีความรักคุณไม่รู้หรอกค่ะความรักจริงๆมันมี
หนูโสดอะ
ไม่พูดดีกว่า
โสดอะ
อะไรนะ
แล้วถ้าหนูโสดอะ
แล้วถ้าหนูโสด
หนูก็ไม่เข้าใจ
ถ้าหนูโสดหนูก็ไม่เข้าใจถ้าหนูโสดหนูก็หาความสุขได้จากตัวเอง
งอนแล้วคนสวนไม่มาช่วย
ความสุขความสุขรอบตัว
งอนแล้วคนสวนไม่มาช่วย
<laughs>
งอนแล้ว
หกปีนานมากใช่ค่ะ โทษนะครับสอบถามได้ไหมครับหมดอะไรนะ
ตรงไหนจ๊ะ
ลูกๆ happy ค่ะจริงๆเขาดูแลลูกของโอดีมากนะคะ ดูแลลูกดีมากซื้อของเล่นซื้อของซื้ออะไรต่างๆที่อยากได้คือซื้อให้ทุกอย่าง ความสุขมันจะทำให้เรายิ้มปริ่มขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นอาจจะไม่ชอบตอนนี้อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวย ขอบคุณค่ะ บอกเขาดูแลลูกตัวเองด้วยนะเขาดูแลดีมากกว่าที่คุณรู้อีกค่ะ นะคะ เขาชื่ออะไรคะคนเมื่อสักครู่นี้ เขาดูแลลูกเขาดูแลครอบครัวเขาเป็นอย่างดีและดีมากๆนะคะแล้วเขาก็มีความสุขมากส่วนโอเองก็ดูแลลูกของโอนะคะครอบครัวของโอแบบมีความสุขมากมีความสุขชนิดที่ว่าคนที่มาเม้นว่าแบบนี้ไม่สามารถที่จะทำได้แบบนี้แน่นอนนะคะ ผมมั่นใจนะคะเพราะคนเรา